สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Invest นะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพประกันชีวิตครับ ผมฉัตร ภูริวัจน์ครับ
และผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
ครับ EP ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้พาท่านผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับประกันชีวิตควบการลงทุนแล้วนะครับ ที่มีชื่อว่า Unit Link กันไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการรวมระหว่างประกันชีวิตและก็การลงทุนนะครับ ซึ่งเราได้พูดคุยถึงประโยชน์ต่างๆของ Unit Link กันไปแล้วนะครับ ส่วนใน EP นี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกทางด้านวิถีของการลงทุนกันบ้างนะครับ เป็นการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงกันครับ
ครับผมจริงๆแล้วต้องบอกว่าการกระจายความเสี่ยงหรือว่า diversification เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานนะฮะของการลงทุนทุกรูปแบบไม่ว่าใครก็ควรจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับที่จะควักกระเป๋ามาลงทุนกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของการลงทุนเนี่ยมันจะมีคำพูดที่เราพูดกันอยู่เป็นประจำนะฮะหรือว่าได้ยินอยู่เป็นประจำก็คือไม่ควรใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวซึ่งมันเป็นคำพูดที่มีนัยยะสำคัญมากนะครับในการลงทุนนะฮะผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามว่าเงินในการลงทุนของเราก็เหมือนกับไข่นั่นเองนะครับเรามีไข่หลายใบแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปในตะกร้าใบเดียวหมดแล้วเกิดว่าตะกร้ามันร่วงลงพื้นขึ้นมาก็คือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นแหละนะฮะไข่ทั้งหมดก็จะแตกทำให้เราไม่เหลือไข่แม้แต่ใบเดียวนั่นเองนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะฮะเราก็จะเห็นแบบนี้เยอะนะครับการนำเงินลงทุนไปกระจายไว้หลายๆตะกร้าเนี่ยก็ช่วยให้เรามีเงินลงทุนเหลืออยู่ในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นกับตะกร้าใบใดใบหนึ่งนั่นเองนะครับนี่นะฮะที่เป็นที่มาของการกระจายความเสี่ยงนะครับเพราะว่าในมุมการลงทุนเนี่ยเรา มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอช่วงนี้เนี่ยหลายอันติดต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีเพื่อรับกับเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยครับพี่แท็บ แต่ปัญหาหลักของนักลงทุนมือใหม่หลายๆคนเนี่ยจะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การกระจายความเสี่ยงเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะควรกระจายไปไหนควรกระจายยังไงนะครับหรือว่าควรกระจายนานแค่ไหนมีหลักการกระจายความเสี่ยงแบบไหนบ้างและพวกเขาเนี่ยควรต้องทำยังไงกันแน่นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเจาะลึกนะครับถึงหนึ่งในวิธีการจัดการพอร์ตการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงนะครับโดยใช้หลักการที่เรียกว่า Asset Allocation นะครับเป็นการจัดสรรสินทรัพย์นั่นเองครับและในวันนี้นะครับเรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการพอร์ตแบบแน่นปึกเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณจิรพนธ์ จองสุขีนะครับเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ส่วนจัดการกองทุนรวมบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือว่าคุณเจนะครับ
Mission To The Moon Invest Your Money Your Future.
Brought to you by.
กรุงเทพประกันชีวิตประกันชีวิตที่ให้ความรู้สึกดีๆสร้างความมั่นคงทางการเงิน พร้อมบริการด้วยใจ สวัสดีคุณเจนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีคุณฉัตรครับสวัสดีคุณรวิศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MM Invest นะฮะเมื่อกี้ผมพูด concept นิดหน่อยละเรื่อง การกระจายความเสี่ยงต่างๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆอยากให้คุณเจเล่า concept ของเรื่อง asset allocation ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแนวคิดเรื่องนี้มันต้องทำยังไงครับ
Asset allocation นะครับจริงๆถ้าเราแปลตรงตัวเนาะมันก็คือการจัดสรรสินทรัพย์นะครับแต่ถ้าเรามาใช้ในเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะครับ asset allocation เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยกระจายเงินลงทุนของเรา
อืม
นะครับลงในสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือแม้กระทั่งทองคำแต่เราจะกระจายหุ้นมากหุ้นน้อยนะครับตราสารหนี้มากหรือน้อยหรือสินทรัพย์ประเภทไหนมากหรือน้อยเป็นพิเศษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้และผลตอบแทนที่เราคาดหวัง
ครับ อืม
นะครับเป็นหลักการของ asset allocation เบื้องต้นครับผม
ครับในช่วงเวลาแต่ละช่วงที่สถานการณ์ของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแนวคิดเรื่อง
ครับ
asset allocation เนี่ยมันเปลี่ยนไหมฮะ
ครับจริงๆแนวคิดเรื่องของ asset allocation เนี่ยคือก่อนที่จะไปพูดถึงแนวคิดเนาะผมก็อยากให้อธิบายให้เข้าใจก่อนว่า asset allocation นะครับยึดหลักการที่ว่าไม่มีสินทรัพย์ประเภทใดนะครับที่จะเป็นผู้ชนะตลอดเวลา
อืม
นะครับ
อืม
บางจังหวะหุ้นอาจจะดี
ครับ
นะครับในจังหวะนั้นตราสารหนี้ก็อาจจะไม่ perform เท่าไหร่
ครับ
นะครับหรือในบางจังหวะที่หุ้นแย่ไม่ให้ผลตอบแทนหรือติดลบนะครับเรายังมีตราสารหนี้ที่ยังพอให้ผลตอบแทนได้บ้าง
อืม ครับ ครับ
หรือในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับก็ทั้งหุ้นและตราสารหนี้ แย่ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับเราก็ยังมีทองคำนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องของปัจจัยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น
อืม
concept ของ asset allocation ซึ่งเมื่อโลกเปลี่ยนไปนะครับเราเจอกับสถานการณ์ที่ ไม่แน่นอนมากมายอย่างเช่นโควิด -19 ที่ผ่านมา
อืม
เนาะอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการทำ asset allocation เนี่ยมีประโยชน์นะครับ
ครับ
ในขณะที่หุ้นในขณะที่ตราสารหนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ไม่ดี
อืม
นะครับถ้าเรามีการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็จะช่วยพยุงพอร์ตการลงทุนของเราให้ยังคงอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ครับ
ครับ
ถือว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องของ asset allocation กัน ไปพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีแล้วครับ ทีนี้อยากมาลองพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติบ้างครับคุณเจเช่นการจัดพอร์ตนะครับอย่างตัวของชาติเองเนี่ยก็อาจจะมีกำลังในการจัดพอร์ตที่ระดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนพี่แท็บเนี่ยก็อาจจะมีกำลังที่มากเลย ทีนี้อยากให้คุณเจลองช่วยอธิบายได้ไหมครับว่า ทีนี้เราจะเอา asset allocation เนี่ยมา จัดพอร์ตยังไงได้บ้างครับ
ครับ ก็ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องจัดพอร์ตเนาะ
ครับ
ก็จะมีการศึกษานะครับงานวิจัยว่า
ครับ
กว่า 91% นะครับของความสำเร็จในการลงทุนนะครับมาจากการทำ asset allocation
อืม
อืม
นะครับที่เหลืออีก 9% เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการคัดเลือกตราสารหรือว่า security selection นะครับหรือว่าการทำ market timing การจับจังหวะตลาดนะครับแต่จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยกว่า
ครับ
91% เนี่ยจะมาจากการทำ asset allocation
อืม
นะครับซึ่งการทำ asset allocation เนี่ยนะครับก็จะเป็นการที่เราเนี่ย ดูก่อนนะฮะว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน
อืม
นะครับตั้งเป้าหมายของการลงทุนของตัวเองนะครับเพราะการที่เราจะตอบได้นะครับว่า จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องมีจุดหมายก่อน
อืม
ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ทีนี้ พอเราตั้งเป้าหมายของเราได้แล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนประเภทความเสี่ยงมากหรือความเสี่ยงน้อย
อืม
นะครับถ้าเราเหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเราอาจจะลงในสินทรัพย์ที่ มีความผันผวนมากอย่างเช่นหุ้นนะครับ
ครับ
และอาจจะมีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอยู่บ้างไม่เยอะนะครับอย่างเช่นตราสารหนี้
ครับ
นะครับสิ่งที่จะกำหนดได้นะครับว่าเราจะลงสินทรัพย์จำนวนมากหรือจำนวนน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราลงทุน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไปเกี่ยวพันกับเป้าหมายของการลงทุน
เป้าหมายของเราอืม
นะครับถ้าเป้าหมายของเราเป็นระยะยาวนะครับเช่นเราอยากจะลงทุนเพื่อการเกษียณ
ครับ
นะครับหรืออยากจะลงทุนเพื่อใช้เงินในอีก10ปี20ปีข้างหน้านะครับเราก็จะเห็นว่าระยะเวลาการลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างยาว
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ย เราก็จะสามารถตัดสินใจได้ว่าโอเคเราลงในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงได้จำนวนมากนะครับแต่ถ้าเรามีเป้าหมายนะครับในการลงทุนที่ไม่ยาวมากนักเช่นเราอาจจะเก็บเงินเพื่อซื้อรถในอีกสัก
อืม
2-3 ปีหรือเก็บเงินเพื่อจัดงานแต่งงานในอีกสัก
ครับ
3-4 ปีตรงนี้เราเห็นแล้วว่าระยะเวลาการลงทุนของเราไม่ได้ยาวมากนัก
อืมก็อาจจะเสี่ยงมากไม่ได้
นะครับ ใช่เราก็จะเสี่ยงมากไม่ได้ไม่งั้นเราอาจจะต้องเลื่อนงานแต่งไปก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหัวข้อสำคัญเลยคือการตั้งเป้าหมาย
ครับ อืม
นะครับหลังจากตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราควรจะมีสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากและเสี่ยงน้อยเนี่ยอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของการทำ asset allocation
อืม
นะครับเมื่อเราทำ asset allocation ได้แล้วนะครับ step ต่อมาเราก็จะเป็นการคัดเลือกตราสารหรือ security selection
ครับ
เช่นนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับกลางๆนะครับอยากมีสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงประมาณ 50% และสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำอีก 50% นะครับเราก็จะมาดูว่าไอ้เจ้าสินทรัพย์ความเสี่ยงสูง
ครับ
50% นี้เนี่ย ควรจะมีอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นหุ้นไทย 10% หุ้นต่างประเทศ 15% นะครับหุ้นจีนนะครับอีก 10% แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกอีกบางส่วน
ครับ อืม
นะครับก็เป็น2 step หลักๆสำหรับการจัดทำ asset allocation นั่นเอง
อืมครับก็จะเห็นได้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ครับ
ถ้าเราพูดถึงสินทรัพย์แต่ละแบบเนี่ยครับอาจจะสำหรับมือใหม่นะอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเข้าใจถึงธรรมชาติของมันเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยอยากชวนคุณเจมาคุยว่าธรรมชาติของสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยครับมันมีลักษณะอะไรที่เป็นลักษณะจำเพาะเจาะจงของกลุ่มสินทรัพย์แต่ละประเภทบ้างเช่นหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ต่างๆนานาเนี่ยครับเชิญ
ครับ ครับถ้ามือใหม่เนาะ
อืม
ผมขอเปรียบเทียบการจัดพอร์ตลงทุนคล้ายๆการจัดทีมฟุตบอลแล้วกันเราจะได้เข้าใจง่ายหน่อยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับทีมฟุตบอลมากนะแต่อย่างน้อยเราต้องรู้แหละทีมฟุตบอลจะต้องมีกองหน้ามีกองกลางกองหลังผู้รักษาประตู
ครับ
อืม
เนาะ การจัดพอร์ตลงทุนคล้ายๆกันครับคือเราควรจะมีตำแหน่งหน้าที่ของสินทรัพย์ในพอร์ตเนี่ยที่แตกต่างกันอย่างเช่นกองหน้านะครับอาจจะเปรียบได้กับสินทรัพย์ประเภทตราสารทุนหรือว่าหุ้นนะครับสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ย มีความผันผวนสูงแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบกับกองหน้าในทีมฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนกับ ผู้เล่นที่คอยทำประตูให้กับทีมนะครับถัดมาเนี่ยอาจจะเป็นกองกลางนะครับซึ่งถ้ากองกลางเนี่ยในทีมฟุตบอลเนี่ยคือเขาจะทำหน้าที่คอยเติมเกมรุกเสริมเกมรับแต่ในพอร์ตการลงทุนของเรานะครับเราอาจจะมองเป็นสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือ
ครับ
กองทุนผสมนะครับที่มีความเสี่ยงระดับกลางๆหรือให้กระแสเงินสดออกมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับ ในส่วนของกองหลังนะครับกองหลังเนี่ย ในทีมฟุตบอลแน่นอนกองหลังทำหน้าที่ ป้องกันก่อนคู่แข่งเนี่ยจะมาถึงผู้รักษาประตูถูกไหมครับซึ่งกองหลังในที่นี้เนี่ยในพอร์ตการลงทุนก็เปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงหรือความผันผวนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นกองทุนตราสารเงินหรือกองทุนตราสารหนี้นั่นเอง
ครับ อืม ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือผู้รักษาประตู
ครับ
ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่คอยป้องกันนะครับไม่ให้ลูกบอลเนี่ยเข้าประตูซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับพอร์ตการลงทุน
อืม อืม
ก็จะต้องมีความเสี่ยงระดับต่ำที่สุดเลยนะครับอาจจะเป็นเงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์
ครับ อืม ครับ
นะครับในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงความเสี่ยงของเรื่องของการลงทุนนะครับแต่ถ้าเราขยายความไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของเรื่องการลงทุนแต่เป็นความเสี่ยงของด้านชีวิตของเราด้วย
อืม
ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอาจเปรียบได้กับประกันชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับที่ทำหน้าที่ปิดความเสี่ยง
อืม
นะครับจากอะไรต่างๆที่ไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับที่ทำหน้าที่ได้ทั้งป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของชีวิต
ครับ
และทำหน้าที่ในเรื่องของการลงทุนได้เช่นเดียวกันก็คือ
ครับ
Unit Link นั่นเองนะครับซึ่งทาง
อืม
Mission to the Moon เนี่ยใน EP ก่อนหน้าก็ได้มีแนะนำไปบ้างแล้วครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นจะมีพอร์ต ที่ดีนะต้องมีทีมฟุตบอลที่ครบทุกตำแหน่งเหมือนกับทีมฟุตบอลต้องมีทุกตำแหน่งครบถ้วนนะฮะไม่งั้นก็จะเป็นทีมฟุตบอลที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยนะผมชอบมากเลย
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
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 ก็ถือว่าได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็รูปแบบการจัดพอร์ตต่างๆเนี่ยหรือว่าเมื่อกี้คุณเจยกตัวอย่างทีมฟุตบอลใช่ไหมครับ
ครับ
ในแต่ละทีมเขาก็จะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกันไปบางทีมก็เน้นเกมรุกบางทีมก็เน้นเกมรับทีนี้เนี่ยอยากให้คุณเจช่วยแนะนำการจัดรูปแบบแบบกว้างๆได้ไหมครับว่าในแต่ละคนที่สมมติอ่ะชอบรุก หรือบางคนชอบรับจะจัดพอร์ตยังไงต่อดีครับ
ครับ ก็ถ้าแบ่งเป็นกว้างๆเลยแล้วกันนะครับแบบทั่วไปเนี่ยผมขอแบ่งนักลงทุนนะครับออกเป็น3ประเภทกว้างๆด้วยกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับในประเภทที่1เนี่ยคือกลุ่มที่รับความเสี่ยงได้สูง
อืม
นะครับกลุ่มนี้อาจจะเป็นนักลงทุนที่ยังอายุน้อยนะครับ
อืม
มีระยะเวลาในการลงทุนที่สามารถลงได้อีกยาวนะครับรับความเสี่ยงได้มากนะครับ
อืมครับ
มีความรู้เรื่องการลงทุนเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะจัดพอร์ตแบบที่มีสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงนะครับประมาณสัก 80%
ครับ
นะครับและสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำอีกประมาณ 20% ประเภทที่2ครับเป็นประเภทนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางนักลงทุนประเภทนี้อาจจะเป็นวัยกลางคนนะครับหรือผู้ที่
อืม
มีภาระหนี้สินอยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังไม่อยากจะเทคความเสี่ยงสูงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดพอร์ตแบบกลางๆก็คือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยประมาณ 50% และความเสี่ยงต่ำอีก 50% ก็จะเหมาะสมกับนักลงทุนประเภทนี้ประเภทที่3นะครับแน่นอน
อืมครับ
นักลงทุนที่เป็นรับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับประเภทนี้อาจจะเป็นนักลงทุนที่อายุมากแล้วนะครับใกล้เกษียณแล้วหรืออาจจะอยู่ในวัยเกษียณเลยก็ได้ไม่ได้มีรายได้ประจำจากที่เคยทำงานประจำนะครับหรือมีความกังวลต่อการลงทุนมากแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่มั่นใจในการลงทุนรับความเสี่ยงได้น้อยนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเลือกจัดเป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงเนี่ยแค่ 20% ของพอร์ตและสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำอีก 80% ของพอร์ตครับ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นภาพเนาะว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยจริงๆมีหลายแง่มุมมากเลยนะครับเข้าใจถึงธรรมชาติของสินทรัพย์แต่ละประเภทเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ในการลงทุนของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเวลาไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆนานาเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราลงทุนได้ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ตอบจุดประสงค์ของการลงทุนมากขึ้นด้วยทีนี้เนี่ยหลักการ
ครับ
asset allocation ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นหลักการที่ฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูมีความปลอดภัยแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะสมมีความยืดหยุ่นกับสถานการณ์เนี่ยครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อดีข้อเสียเนาะของ asset allocation เนี่ย
ครับ
ผมก็อยากจะทำความเข้าใจกับนักลงทุนที่ฟังแล้วอาจจะอยากสนใจลงทุนจัดพอร์ตแบบ asset allocation ก่อนนะครับหนึ่งคือในเรื่องของผลตอบแทนนะครับผมอยากให้มองผลตอบแทนจากการจัดพอร์ตแบบ asset allocation เนี่ยเป็นผลตอบแทนภาพรวมของทั้งพอร์ต
อืม
นะครับไม่ได้มองแค่เฉพาะตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในพอร์ต
อืม
นะครับเพราะแน่นอนถ้าจำที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ได้เนี่ยไม่มีสินทรัพย์ประเภทใดนะครับจะเป็นผู้ชนะตลอดเวลา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราจัดพอร์ตแบบนี้นะครับในบางช่วงเวลาแหละจะมีตัวที่ดีในบางช่วงเวลาจะมีตัวที่แย่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปขายตัวแย่แล้วมาซื้อตัวดีนะครับผมอยากให้มองที่ bottom line หรือว่าสุดท้ายภาพรวมของพอร์ตแล้วเนี่ยอย่างโอเค
อืม
นะครับก็จะเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมได้นะครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนของ ข้อดีและข้อเสียของการจัดพอร์ตแบบ asset allocation เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อน
ครับ
นะครับข้อดีเลยหลักๆคือเรื่องของการลดความผันผวนนะครับของผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับในสภาวะที่ตลาดอาจจะมีความผันผวนมากนะครับเช่นช่วงโควิดใหม่ๆเนาะ
อืม
มีความผันผวนสูงหรือมีความไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนกับไต้หวันล่าสุดใช่ไหมฮะ มันอาจจะทำให้พอร์ตถ้าเราลงทุนในหุ้นอย่างเดียวนะครับ มีโอกาสผันผวนสูงซึ่งความผันผวนสูงเนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยมีจังหวะบางเวลาที่ติดลบไปได้ถึง 50-60% แต่ การจัดพอร์ตแบบ asset allocation นี้นะครับช่วยลดความผันผวนจากการลงทุนได้นะครับเราอาจจะติดลบอยู่แหละก็คือติดลบอยู่บ้างแต่ไม่ได้ถึง 50% เหมือนการลงในหุ้นอย่างเดียวอาจจะเหลือแค่ลบประมาณสัก
อืม ครับ
25% เป็นต้น
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นข้อดีข้อแรกอีกข้อนึงคือทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาคอยปรับเปลี่ยนพอร์ตตลอดเวลา
อืม
นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนอาจจะมีงานอื่นทำอยู่ด้วย
อืม
นะครับและไม่ได้มีเวลาที่จะมาติดตามข่าวสารนะครับหรือสถานการณ์การลงทุนอยู่ตลอดเวลาและคอย
ครับ
take action อยู่ตลอดเวลานะครับการจัดพอร์ตแบบนี้นะครับเราไม่ได้จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนพอร์ตบ่อยๆนะครับเราแค่ยืนดูอยู่ห่างๆนะครับคอยดูว่าพอร์ตของเราเนี่ยมันยังโอเคอยู่ไหมและเราเชื่อว่านะครับ ต่อให้มีสินทรัพย์บางอย่างตกลงไปในพอร์ตก็จะยังมีสินทรัพย์อีกบางประเภทที่เรามีอยู่เนี่ยคอยพยุงพอร์ตไปได้นะครับนี่ก็เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาใช้เวลานะครับกับการติดตามสถานการณ์นะครับหรือการจะต้องมาปรับเปลี่ยนพอร์ตบ่อยๆนั่นเองพูดถึงข้อด้อยมั่งดีกว่า
อืม
นะครับข้อด้อยของการจัดพอร์ตประเภท asset allocation เนี่ยก็มีอยู่บ้าง
ครับ อืม
นะครับคืออย่างที่บอกว่า asset allocation เนี่ยเป็นการผสมผสานหลายๆ asset ลงในพอร์ตการลงทุนของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ภาวะตลาดดีมากๆเลย
อืม
นะครับแน่นอนเราไม่สามารถมีผลตอบแทนที่สู้คนที่ลงในตราสารทุนหรือหุ้น 100% ได้
เออครับ
ถูกไหมฮะเพราะหุ้นอาจจะขึ้นไปเยอะเราอาจจะขึ้นไปบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะขึ้นไปได้ไม่มากนะครับเรียกง่ายๆว่าเราอาจจะไม่ได้มีผลตอบแทนนะครับเป็นที่1แต่อย่างน้อยๆเราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราจะไม่เป็นที่โหล่นั่นเองแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับข้อด้อยหรือข้อที่จะต้องระวังสำหรับการจัด
อืม ครับ อืม
asset allocation นี้คือสัดส่วนของการลงทุนอาจจะเปลี่ยนไปได้
ครับ
นะครับอธิบายให้เห็นภาพนะครับยกตัวอย่างคือสมมุตินะครับว่าผมรับความเสี่ยงได้ระดับปานกลาง
อืม
นะครับก็คือมีตราสารทุนหรือว่าหุ้นเนี่ย 50% นะครับตราสารหนี้ 50% เราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันมีอัตราการเติบโตนะครับของผลตอบแทนที่มากกว่าตราสารหนี้
ครับ
นะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับสักพักใหญ่ๆเนี่ยจากที่เราเคยมี 50-50 ใช่ไหมครับ มันอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับเป็นตราสารทุน 70 นะครับเป็นตราสารหนี้ 30 นะครับนั่นหมายความว่าความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนเราเปลี่ยนไป
อืม ครับ
ถูกไหมครับเราอาจจะต้องเผชิญกับความผันผวนที่มากขึ้นตามพอร์ตที่สัดส่วนเปลี่ยนไป
อืม ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบพอร์ตการลงทุนอยู่บ้างนะครับตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองครับผม
ครับ อืม
อืมครับผมโอ้โหก็ครบถ้วนนะฮะแล้วก็ละเอียดมากด้วยนะครับวันนี้ใครที่
อืมครับ
สนใจเรื่องของ asset allocation การจัดพอร์ตเชื่อว่าได้คำตอบไป อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับว่า
ครับ
ความเสี่ยงเป็นยังไงรู้จักตัวเองก่อนเป็นยังไงแล้วก็การออกแบบแล้วก็ nature ของสินทรัพย์แต่ละประเภทเป็นยังไงนะครับ
ครับใช่เลยครับพี่แท็บก็ยังไงวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนนะครับต้องขอขอบคุณคุณเจจิรพลจองสุขีเจ้าหน้าที่ส่วนจัดการกองทุนรวมบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเจมากนะครับ
มากครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกรุงเทพประกันชีวิตนะครับผู้สนับสนุนความรู้เรื่องการวางแผนทางการเงินให้กับเราทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 Mission To The Moon Invest Your Money Your Future.
Presented by.
กรุงเทพประกันชีวิตประกันชีวิตที่ให้ความรู้สึกดีๆสร้างความมั่นคงทางการเงิน พร้อมบริการด้วยใจ